สวัสดีครับ วันนี้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ นะครับมาที่วัดหน้าพระธาตุนะครับ
ครับ ครับ
อยู่แถวๆวัดพระนอนจักรีวรวิหารนะครับ ใกล้เคียงนะครับ
อ่า
อยู่ข้างหลังข้างหลังวัดพระนอนจักรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับ มาเช็คอินได้นะครับ วันนี้ JP ทัวร์นะครับ ทีมงานเราสามคนก็จะพามาทัวร์ดูวัตถุอ่าโบราณสถานนะครับ
โบราณสถาน
ใช่ครับที่นี่โบราณสถานเยอะมากนะครับ หรืออีกเรียกอีกชื่ออีกเรียกหนึ่งก็เป็นวัดหัวเมืองนะครับ เราไปวัดอ่าท้ายเมือง
อ่า เดี๋ยวเราไปวัดท้ายเมือง
เราเราไปวัดท้ายเมืองมาแล้ว
อืม
มาแล้วนะครับ ที่ไปเจอกับพระวุฒินะครับ
ครับ
ไปไปมาแล้วนะครับ ก็คือวัดวัดสองวัดเนี่ยมันเป็นเหมือนวัดพี่วัดน้องกัน คือเมื่อก่อนเนี่ยคือ
ตรงนี้เป็นหัวเมืองอนุท้ายเมือง
หัวเมือง อนุนท้ายเมืองนะครับก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้พามาชมโบราณสถานนะครับ ที่นี่น่าท่องเที่ยว
แต่วัดหัว อ่า หัวเมืองนี่จะเรียกว่าโบราณสถานยังสมบูรณ์เลย
ใช่ ที่นี่โบราณสถานสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ผมตามไปเลยครับ
อ่าครับผม
ด้านนี้ก็เป็น น่าจะเป็นวิหารหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาเดินรอบรอบ
ดูนะวิหารหรืออุโบสถ
อุโบสถเหรอ วิหารใหญ่ขนาดนี้วิหารแน่นอน วิหารน่าจะเป็นวิหารครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวรอพิเชษเขากราบสักการะพระปรางก่อนครับ ชมพระปรางไปพลางๆก่อน สวยงามนะครับ เป็นวัดเก่าที่น่าท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่
ลมมา
นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพระปรางใช่ไหมพี่
ของ ปะ ที่ยังสมสมบูรณ์เลย
สูงเท่าไหร่ครับพี่
แปดวานะ
แปดวานะครับ
ครับผม
กล้องลองโอ้โหแพนดู เก่าเหมือนกัน แต่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ วันนี้ดวงจันทร์เองคือ แบบเอ่อเปิดเปิดเปิดทางเลยนะ เปิดแบบเปิดเปิด
อ่าครับ
เปิดฟ้าให้เราแบบได้ดูเลย
อ่า ครับ
ระหว่างเดือนหงายเรียกเดือนหงายนะครับ
ครับ
ลองลองเดินดูรอบๆไหมพี่
เนี่ยบัวยังอยู่เลยไหม
นะ
เนี่ยบัว
ไหนครับ อ๋อ นี่ฐานบัว
ฐานบัวยังอยู่เลย
นี่ฐานบัวฐานบัวเก่า
โอ้โหให้เห็นนะ
ฐานบัวเก่านะครับ
อืมร่องรอยไอเนี่ยสมัยอยุธยาเลยนะ
ใช่ อันนี้ฐานบัวเก่า
ตอนต้นเลยนะ ลึกจังเลยนะ
เดี๋ยวเดินดูรอบๆครับ
ครับ
พี่ที่นี่มีประวัติเป็นไงบ้างครับ
ก็หลวงพ่อทันใจเขาจะสร้างไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวไปกราบไหว้ได้
อ๋อ มีหลวงพ่อทันใจอยู่ด้านล่าง
เดือดอ่าครับผม
วัดนี้สมัยก่อนนี่น่าจะ ผมว่าน่าจะเจริญนะ แถวนี้น่าจะเจริญเลย
ครับ
หัวเมืองเขาเรียกหัวเมืองเลย
ครับ
นี่ ผมว่าที่นี่ก็ โบราณวัตถุเยอะมากนะ
ครับ
เยอะมากที่นี่เยอะจริงๆนะครับ ด้านนู้นก็น่าจะเป็นอะไรอีกที่นึง เดี๋ยวเราเดินไปชมกันครับ วันนี้ก็อาจจะมาประมาณเที่ยงคืน นะครับอาจจะดึกไปหน่อยนะครับ
ครับ นี่ด้าน
นี่นี่นี่โอ้โห
ด้านเหนือของมะปราง
พี่ทำไมพระถึงหักถึงชำรุดคอเสียนเสียนไม่มีอ่ะ
อะไรครับ
เนี่ย เนี่ย นี่ข้างล่างเนี่ยนี่นี่เนี่ยเนี่ย
เออใช่
ใช่ปะ ทำไมถึงเสียนหลุดอ่ะ
เออมันจะชำรุด
ชำรุดเหรอ อ๋อ
ถือว่าชำรุด
โอ้สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์จริงๆ ก็ลองแพนเก็บภาพไปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าวันนี้ เจ พี ทัวร์ได้มาท่องเที่ยวนะครับ ด้านนี้เป็นอะไรครับพี่
น่าจะสด ที่เต็มมาก
โอ้ ต้นโพเป็นไงพี่
ครับ สมัยนั้น
สมัยนี้นะครับ
อ่า อันนี้คือเสมา
อืม
นี่หลังมะปราง
เนี่ยเนี่ยหลังพระปรางนี่มีพระอีกอีกไหมพี่
ครับ
ดูมีพระอีกไหมมีพระอีกไหมในในช่อง ในช่องเนี่ยมีพระอีกไหม
อ๋อมีมีองค์นี้สมบูรณ์
สมบูรณ์ไหมพี่
ครับ
ฮะ
สมบูรณ์สมบูรณ์สวยมากเลย
อ่า สมบูรณ์สมบูรณ์อันนี้สมบูรณ์ โอ้ พี่ยุค ทำไมเขาปั้นเหมือนพวกศิลปะพวกลพบุรีหรือเว้ย
อ่ามันใกล้เคียง
นะ
ใกล้เคียงเลยอยุธยาตอนต้นเนี่ยมันใกล้เคียงเลยนะ
อืม สุดยอด อันนี้โบสถ์เหรอพี่
อุโบสถอุโบสถ
อุโบสถ อ๋อนี่ไงมีเสเสมาเก่า
อ่าครับเนี่ย
นี่นะครับเวลาคนบวชก็เสมาครับ ใต้ล่างนี่มีลูกนิมิตใช่ไหมพี่หนุ่ย
ครับ
ใต้ล่างนี่มีลูกนิมิตโอ้โหเป็นหินทรายเลยพี่ หินทรายเก่าเลย หินทรายเก่าโอ้โห
โอ้โห
เหมือนทุกที่ที่เราไปเลยเนาะ
ครับเจริญ
โอ้โหวัดนี้คือเจริญมากพี่หนุ่ย
เขาเขาข้าวเป็นหัวเมืองสิงห์มาก่อน
คือเป็นเป็นหัวเมืองเมืองเมืองของที่สิงห์เลยอะขึ้นเมืองขึ้นเลย อันนี้เจดีย์ลาย
ครับ
เจดีย์ลายข้างโบสถ์ใช่ไหม
ครับ มีทั่วเลย
อ่ะสมมุติว่าเราอยู่อยู่ในสมัยก่อนเนี่ยพี่พี่เชษเดี๋ยวมาหาผมข้างเจดีย์ลายหลังโบสถ์ข้างโบสถ์อะไรเงี้ยกันนัดกันอย่างเงี้ยอ๋อ โอ้โห นี่หิน พี่แล้วรอยนี้คือรอยอะไรอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ เหมือนรอยขูดอะไรสักอย่าง
อ่า
เนาะ
ครับ
เหมือนรอยขูดอะไรสักอย่าง
กุฏิ
นี่นี่นี่ โบสถ์
เออตรงนู้นก็จะมีวัดอันนี้เขาเจ้าว่าเขาบอกว่าเขาจะรวมเป็นวัดเดียวกันแหละ
อุโบสถ
กับวัดอันเนี้ยวัด
อ๋อจะรวมกับวัดหัวเมืองแหละ
อ่า
ชื่อวัดอะไรครับพี่
วัดอันนี้ตรงนี้ก็คือวัดพระธาตุ
แล้วตรงนู้นนะ
วัดสถะอะไร
วัดสัตถะอะไรสักอย่างใช่ไหม
อ่า นะครับ
โหพี่เจริญมากพี่หนุ่ย
อนาคตเจริญเจริญแต่ว่าเขาก็มาพัฒนาเยอะนะ
พี่หนุ่ยเจริญมากเลยนะ เจริญมากที่นี่เจริญมากจริง
ครับ
วัดใหญ่มาก
ถ้าเปรียบสมัยนี้กับเราก็เป็นวัดโยวัดอะไรนะ
เป็นวัดท่องเที่ยวเหรอ
วัดท่องเที่ยวเลย ที่นี่วัดใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวเราไปขึ้นไปกราบไหม
ขึ้นไปกราบครับมาแล้วต้องขึ้นไปกราบครับ
เออ
หลังมันลุ่มเลย
เดี๋ยวเราตามขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ เอฟ ซี อันนี้ด้านบนก็เป็นด้านอุโบสถนะครับของที่นี่นะครับเนี่ยเสาหลักเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะสร้างเนี่ยสูง สูงขึ้นไปเป็นหลังคานะครับ โบสถ์ทุกที่นะครับศักดิ์สิทธิ์ดูจะดูต้นโพนะครับขึ้นจะแซมเหมือนทุกที่ที่เราไปนะครับ ทุกที่ที่เราไปเนี่ยคือจะมีต้นต้นโพเนี่ยแซมขึ้นอยู่ตลอดนะครับขึ้นแซมอยู่ตลอด นี่ด้านหลังนี่เป็นพระประธานฐานพระประธานเก่าเหมือนที่วัดขุนโลกนะครับ เพราะว่า วัดที่นี่น่าจะสร้างใกล้เคียงกันหมดนะครับของวัดขุนโลกที่สิงห์บุรีที่ท่าช้างที่เราเคยไปนะครับ ก็ พวกโบราณสถานโบราณวัตถุก็ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันยุคยุคจะไม่หนีกันเลยนะพี่หนุ่ย เนาะเพราะว่าดูจาก สถานที่แล้วนะพี่หนุ่ย
แล้วดูพระดูฐานพระฐานองค์พระยังอยู่หน่อยใช่ไหม
ใช่องค์พระยังเหลือหน่อยเนี่ย
เนี่ยเดิม
นั่นๆลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ องค์พระยังเหลืออยู่ นิดหนึ่งแต่ที่วัดขุนโลกจะเหลือเยอะกว่านะครับ แต่อาจจะมีพม่าตัดเสียนตัดอะไรอ๋อ ก็ตามประวัติศาสตร์นะครับ เป็นวัดที่สวยงามร่มเย็นมากครับ นี่ดูต้นโพน่าจะ หลายร้อยปีต้นโพต้นนี้ผมดูแล้วใหญ่มากต้นโพใหญ่มากใหญ่มาก ด้านนี้เป็น น่าจะเจดีย์ลายไหม พวกสถาน
อ่าใช่
น่าน่าจะใช่นะแต่ใหญ่ใหญ่มากวัดที่นี่คือใหญ่จริงๆนะครับ ใครว่างก็เชิญมาเที่ยวกันได้เช็คอินกันได้นะครับวัดพระธาตุมาไหว้วัดวัดพระนอนจักรีก่อนแล้วเลยมาไหว้
เลยมาวัดพระธาตุ
วัดพระธาตุคืออยู่ใกล้เคียงกันครับห่างกันประมาณสักโลงได้ใกล้เคียงครับ อยู่ติดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยครับ นี่นะครับเมื่อกี้เหลือบไปเห็นข้างกำแพง โอ้โหพระคือมาตั้งไว้นี่นี่เอง พระในยุคนั้นเลยนะครับ ศิลปะอะไรนะพี่เชษฐ์หินทราย
อ่าหิสาสมัยอยุธยา
ถูกไหม คือมาตั้งไว้ที่กำแพงแก้วกำแพงวัดที่นี่โอ้โหองค์นี้เป็นไง
เนี่ย เนี่ยถึงยุคถึงสมัยก็เป็นอย่างนี้ครับ
เนี่ยถึงยุคเลยครับ
กราบได้
ถึงยุคถึงสมัยเลย ให้ลูกหลานมาได้กราบกันขอพรกันได้เนี่ยคือคือพระที่ถึงยุคนั้นเลยครับ
อ่า ครับ เนี่ย
เขาจะเป็นหินทรายเนี่ยถึงยุคนั้นเลยครับพระ
เนี่ยทางนั้นเลยครับเนี่ย
เนี่ยทางนั้นเลยนี่ ด้านนี้ เนี่ย เหมือนขุนโลกเลยพี่พี่หนุ่ย ใกล้เคียงขุนโลกเลยเนาะ ใกล้เคียงกับวัดขุนโลก ลองไปดูนะครับวัดขุนโลกนะครับเราเคยไปมาแล้วพิมพ์วัดขุนโลกตามไปรับชมได้อีกหนึ่งคลิปนะครับคล้ายคล้ายเคียงกัน ไป เดี๋ยวเราลอง สำรวจบริเวณรอบนอกนะครับ
แล้วแอบเนี่ยหมามันจะหยุดเห่าไหม ไม่มันได้เห็นไฟ
ไม่หยุดไม่หยุดพี่หมาก็เห่าอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนหมาเห่าหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ตั้งไทยเหรอ อ่า สวยนะพระปางชอบนะ
สวย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิหารนะครับวิหารเมื่อกี้นี้ มีวิหารอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ด้านนี้เป็นพระอุโบสถนะครับด้านนู้นจะเป็นวิหารนะครับ
เจดีย์ให้ปะเอปางแขกลพบุรี
ใช่ครับผมผมมองแล้วเหมือนเหมือนศิลปะพวกลพบุรีปางแขกปางแขกลพบุรีนะครับกันใกล้เคียงเอาแค่ว่าใกล้เคียงอย่าพูดว่าเหมือนดีกว่า ครับผม
สวยนะ
สวยครับ มาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยครับวัดหน้าพระธาตุตั้ง จี พี เอส มาเลยนะครับ ด้านนี้เป็นท่ออะไรวะพี่เชษ
ไม่แน่ใจอืม
แปลกๆไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นหินแล้วมันนั่นไว้นะ
เขาปั้งไว้เหรอเฮ้ยพี่นุ่นแน่นนะ เจดีไลน์ข้างวิหาร ส่วนมากจะเป็นเจดีไลน์หมดเลยนะครับที่นี่
วิหารใหญ่นะใหญ่จริงใหญ่จริงเลย
ไกลไกลไปเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเหมือนวัดโบสถ์ที่นู่นอ่ะ
ช้าหน่อย เจดีไลน์โอ้โหสมบูรณ์มาก
บูน
ที่นี่คือสมบูรณ์จริงๆนะครับที่นี่สมบูรณ์มาก สมบูรณ์เลยนะครับ นี่นะครับด้านนี้คือเป็นหน้า วิหารนะครับหน้าวิหาร เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบ พระในวิหารกันดีกว่าครับ ขึ้นไปขอพรใครมาขอพรนี่คือโชคดีใช่ไหมพี่ที่นี่
ครับ
โอ้ใหญ่จริงๆใหญ่กว่าโลกอะ ผมเมืองที่สิงห์บุรีนี่ที่ใหญ่จริงๆใหญ่ครับใหญ่จริงที่ จริง
นี่
มีใบ
นี่มั้ง
ใช่ไหม น่าใช่มั้ง
เก็บเขา
เขาเก็บเขาเก็บมารวมไว้ เนี่ยนะครับด้านนี้คือพระวิหารนะครับใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะ ใหญ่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  คือ
มองช้างเนี่ย เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือ พระในวิหารเนี่ย ก็คือพระที่เราเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นหินทรายที่เราไปตั้งไว้ที่เขาไปตั้งไว้ที่ข้างกำแพงแก้วก็คือจะสมัยก่อนก็คือจะมาตั้งอยู่ตรงนี้
ครับ
เป็นพระในยุคนั้นแต่พระตอนนี้ที่ตั้งอยู่ก็คือว่าเขาบูรณะใหม่เอามาตั้งใหม่นะครับประมาณนี้ ในวิหารก็ ใหญ่ ใหญ่ใหญ่มาก ในวิหารนี่ กี่เสาเนี่ยพี่หนุ่ยกี่เสาเนี่ยลองดูเสากี่เสา หกสี่แปดเหรอสองสี่ หกแปดแปดเสาพี่หนุ่ย เสาในสมัยก่อนพี่หนุ่ยเสาสมัยก่อนนี่น่าจะตั้งสูงนะ สูงสง่า วิหารที่นี่สวยงามสวยงามมากครับสวยงามนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับบริเวณก็จะมี พระปางนะครับพระปางแล้วก็อุโบสถแล้วก็วิหารนะครับแล้วก็เจดีย์ลายที่ มี ผุพังตามกาลเวลานะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ใหญ่ลองลองแพนดูครับกล้องกล้องลองแพนดู ลองแพนให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าเจดีย์ลายเป็นไงลองแพนดูนะครับ นี่นะครับเจดีย์ลายก็เยอะมาก อาจจะเห็นไหมลองลองส่องดูนะครับลองส่องไฟดู นี่นะครับบริเวณรอบวัดก็ กว้างโหกว้างขวางมากนะครับ เจดีย์ลายก็จะประมาณนี้ นะครับ พื้นที่พื้นที่วัดใหญ่ ใหญ่มากพื้นที่วัดกี่กี่ไร่นะพี่ ประมาณไร่สองไร่ได้ไหม
โอ้กว้างนะ
กว้างเนาะ
กว้างมันกินไปอยู่นู่นนะ
คือคือที่วัดกว้างอ่ะกว้างจริง นะครับถ้ามากลางวันก็มาถ่ายรูปสวยงามเนาะ
ครับครับสวยงามมาก
สวยงามจริงๆสวยงามนะครับที่นี่ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็เชิญได้นะ
ใช่ครับ
ตั้ง จี พี เอส มาได้ที่วัด พระหน้าพระธาตุนะครับแล้วก็วัดพระนอนจักรีก็คือใกล้เคียงกัน
อ่า สี กัดครับ
นะครับ วันนี้ก็น่าจะสำรวจประมาณนี้ครับผม ครับ วันนี้ก็มาสำรวจที่วัดหน้าพระธาตุนะครับ
ครับ
อ่า ก็อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ใกล้เคียงวัดพระนอนจักรีวรวิหารนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับ วันนี้ช่อง เจ พี ทัวร์ก็พามาทัวร์สำรวจ
ครับ
ในพื้นที่นะครับ ก็ถ้าใครมาเที่ยวก็ตั้ง จี พี เอส มาได้นะครับผม พี่เชษมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับ ก็วัดวัดนี้นะเมื่อก่อนรกร้าง
อ่า
เอ่อปล่อยรกร้างมานานแล้วก็ผมติ่นเข้ามาบูรณะแล้วก็ อ่าท่านเจ้าวาดก็มาช่วยกันบูรณะ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ก็เตียนนะเป็นที่อันนี้เลย มันน่ามากราบไหว้เลยล่ะ
สถานที่ท่อง ท่องเที่ยวท่องเที่ยวแล้วท่อง
อืมเป็น
ครับ
เที่ยว
สถานที่
ผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆได้เลยครับ
ครับ
มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ช่อง เจ พี ทัวร์นะครับ ก็มาทัวร์ที่วัดที่นี่ อ่า อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ
ครับ
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
ครับ
วันนี้ทั้งสามท่านนะครับ ทีมงาน เจ พี ทัวร์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ